สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาให้การหลักการการเรียนทำดอกไม้จันทน์เบื้องต้นนะคะ อุปกรณ์ก็มีเทียนจิ๋วค่ะ
อันนี้ก็สวยเลย
เทียนจิ๋ว
นี่ไงก็ทำ
เทียนจิ๋วขนาดนี้นะคะ แล้วก็มาตัดเป็นสามท่อนนะคะ ตามเพื่อให้ความเหมาะสมก็ใช้ยาวนิดนึงนะคะ
ที่จริงก้านมันได้สองอัน
แล้วก็มีด้ายด้ายสีขาวค่ะ กรรไกรนะคะ กรรไกรสำหรับตัดกระดาษ แล้วก็หนวดจันนะคะ
ไม่ทางจริง
หนวดจันทน์ พับเป็นรูปตัว บี ค่ะ จะใช้ใช้สองท่อนนะคะ พับเป็นรูปตัว บี แล้วก็ก้านธูปขาธูปที่เราใช้ประโยชน์แล้วก็นำมาใช้ได้นะคะ สำหรับก้านธูปเนี่ย ธูปก้านหนึ่งเราจะใช้ได้เป็นสองดอกนะคะ คืออย่างนี้ค่ะ หักอย่างนี้ นะคะ
อืม
แล้วก็ธูป ธูปเนี่ยค่ะ เป็นธูปไหว้พระธรรมดานะคะ เราก็นำมาตัด
นั่น
ให้ยาวสัก
กดตัวนี้ลง
นิ้ว นิ้วครึ่งก็ได้นะคะ หรือนิ้วหนึ่งก็ได้เพื่อความประหยัด
แล้วก็หมุน
การประกอบดอกนะคะเราจะใช้กลวยของนมดัชมิลขนาดขวดหกบาทนะคะ
หมุนเหมือนดอกเหมือนไอ้เกเกสรนะคะ ทำเหมือนเกสร
อย่าใช้สิบบาทนะคะเพราะว่าดอกมันจะใหญ่เกินไปนะคะ
ไม่ต้องคิด เดี๋ยวเดี๋ยว หมุน
ค่ะนี่คือดอกตัวอย่างที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
มือนี้มือนี้ อ่ามือนี้ไม่ต้องกดใบกดใบมันไว้
จะได้ลักษณะนี้ค่ะ
แล้วก็หมุนอ่าหมุนมาสักเม็ดนึงแล้วก็
ขั้นตอนการทำนะคะ
ไม่ให้ความเยอะ
นำกระดาษอัดกลีบที่สำเร็จรูปมานะคะ มาพับนะคะ
เดี๋ยวนะคะ นี่ไง จ่ายเนี่ยอันนี้
การทำดอกไม้จันทน์จะมีขั้นตอนของการใช้กระดาษด้วยนะคะ
กดไว้แล้วก็หมุน
กระดาษนี่มีอยู่หนึ่งม้วนนี่เราขี้ออกเป็นเป็นสามส่วนนะคะ
จ้ะ เอาใส่นี่
ดึงออกมาอย่างนี้นะคะ ส่วนที่
จ้าให้มันก็ทะลุนั่นละ
ส่วนเล็กสุดแล้วก็ส่วนตรงกลางเนี่ย ตรงกลางนี่เราจะใช้ทำดอกเกสรค่ะ
จับตอนนี้
ดึงออกมาใบหนึ่งนะคะ เพื่อพับเป็นเกสร พับให้เลยครึ่งไปนิดนึงนะคะ
อยากเลยลายดอก
เพื่อทำเกสร แล้วเรานำ
มันยังกระดาษดำมัน
อัดกลีบที่เราแยกออกไว้เป็นสองส่วนมานับเป็นสามชิ้นนะคะ
กระดาษดำไม่รู้ ไม่สวย
ถ้าใช้ส่วนไหนก็ให้ใช้ส่วนนั้นนะคะ เพราะว่าเวลาประกอบดอกนี่ดอกจะไม่เท่ากันนะคะ เรานับมาสามกลีบนะคะ เพราะว่าจะใช้แค่สามกลีบ เราก็พับเลยครึ่งไปนิดนึงค่ะ เลยครึ่งไปนิดนึง เพื่อใช้ในการประกอบดอกนะคะ แล้วก็ขี้ออกมาเป็นสาม สามชิ้นค่ะ สามชิ้น อันนี้คือกลวยของดัชมิลที่เราตัดไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วการประกอบดอกให้ ให้ใช้กลวยที่ตัดนี้ให้พอเหมาะนะคะ เราจะได้ขนาดดอกกำลังพอดี ตัดขอบให้เท่ากันเราเพราะว่าดอกไม้จะไม่มีสูงมีต่ำนะคะ ถ้าเราตัดกลวยได้สำเร็จรูปที่เท่ากัน
ผ่านมาเลย
ค่ะนี่คือการประกอบดอกนะคะนำกลวยเนี่ยมาไว้ระหว่างนิ้ว
พันพันแล้วมันตัก
นิ้ว ตรงกลางเนี่ยนะคะ แล้วการประกอบดอกก็คือนำนำกลีบดอกแรก
เดี๋ยว ดูก่อน
เดี๋ยวจะทำทำเกสรก่อนนะคะ เกสรที่เราได้พับดอกไว้ เรานำมาแล้วก็พับพับนะคะ พับเข้าไปสักสองสองสองพับนะคะ แล้วก็ใช้จะอาจจะเป็นตามความถนัดนะคะ จะใช้นิ้วชี้หรือนิ้วนิ้วก้อยก็ได้ค่ะ หนีบไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้ มือข้างที่เราถนัดนะคะ พันพันกลีบดอกให้ได้อย่างนี้นะคะ เพื่อให้เป็นเกสร เกสรนะคะ เกสรสำเร็จรูป แล้วก็วางเกสรไว้นะคะ แล้วนำกลวยขึ้นมา แล้วนำกลวยนี่วางไว้ระหว่างข้อมือทั้งสองข้างเนี่ยนะคะ แล้วก็ ดันกระดาษลงไปค่ะ ดันกระดาษลงไปแล้วให้เราเกลี่ยตัวด้านล่างด้วยนะคะ ว่าไม่ให้มันเพื่อเราจะได้ดันตัวที่สองลงไปได้ง่าย ๆนะคะ พอพอดันแล้วเราหมุนกระดาษนิ้วที่เราว่างอยู่เนี่ยค่ะ นิ้วระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ยค่ะ ใช้ประคองกระดาษไว้เพื่อไม่ให้กระดาษมันเด้งขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ดันกระดาษแผ่นที่สองเนี่ยค่ะ ลงไป แล้วเกลี่ยด้านในด้วยนะคะ ถ้ากระดาษนี่พยายามอย่าดันกระดาษให้มันมือหนักนะคะ เพราะว่ากลีบที่มันเป็นรอยมันจะหายไปเลย แล้วมันจะไม่ค่อยสวยนะคะ แล้วระหว่างกระดาษสองกลีบเนี่ยให้ให้ ให้ พับทับกันสักเล็กน้อยนะคะ แล้วดอกที่สามเนี่ย กลีบที่สามเนี่ยจะดันยากนิดหน่อย เราต้องเกลี่ยข้างในให้มันโล่งๆไว้นะคะ กลีบที่สามเราพับไว้เราก็ดันลงไปนะคะ ดันลงไปเราจะได้ดอกลักษณะนี้นะคะ ให้มีก้นแหลมๆโผล่ขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะเพราะว่าต่อไปเราต้องทำการมัดได้ค่ะ มัดได้แกได้สำเร็จรูปอย่างนี้นะคะ พยายามจัดดอกนะคะ ถ้าดอกมันล้ำล้ำกันเกินไป หรือว่ามันลงไปข้างล่างลึกเกินไป ทีนี้เราก็นำเกสรที่เรา ทำไว้นะคะ ให้ดันลงไปค่ะ ให้เกสรนี่มีความพอดีกับดอกนะคะ อย่าว่าลึกเกินไปหรือสูงเกินไป เพราะว่าดอกจะไม่สวยงาม ทีนี้ลักษณะนี้เราก็บีบบีบขั้นแรกบีบตัวนี้ก่อนค่ะ บีบให้แน่นๆ เพื่อเราจะทำการมัดได้ แล้วก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งบีบตรงนี้นะคะ ให้ดอกมันประคองตัวอยู่ เพื่อไม่ให้กลีบดอกมันแตกจากกัน แล้วนำด้ายที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ ด้ายสีขาวนะคะ
อันนี้เป็นกระดาษหยดเป็นไก่ดิ
พัน พันให้แน่นนะคะ ล็อกพันให้แน่น แล้วให้มีการล็อกด้วยค่ะ ล็อกได้
มันจะได้หน่อย
ล็อกสักสองครั้งนะคะ ก็จะกำลังดี ล็อกสองครั้ง แล้วก็ใช้กรรไกรนี่ตัดได้ออกมา ทีนี้ลักษณะดอกเราก็จะได้อย่างนี้นะคะ ดอกนี้ไม่ให้โผล่เกินไปนะคะ เพราะว่ามันจะไม่สวยงาม นี่ค่ะ จะเป็นดอกลักษณะนี้นะคะ แล้วทีนี้เราจะใช้กระดาษย่นสีดำเนี่ยค่ะ เพื่อพันขาของดอกจัน โดยใช้อันดับแรกเรานำหนวดจันนะคะ จากที่หนวดจันสำเร็จรูปเราพับเป็นตัว วี นะคะ อันนี้คือตัดเรียบร้อยแล้ว พับเป็นตัว วี ไว้แนบอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็พันด้วยใช้กาว กาวเนี่ยค่ะ ขาหลุดแล้วค่ะอาจารย์ ขอพักสักนิดนึง <laughs> นะคะ เรานำหนวดจันเนี่ยค่ะ มาพับเป็นสองท่อนนะคะ แปะด้วยกาว เราจะดูความสูงความต่ำของดอกด้วยนะคะ ให้ใช้สายตานี่แหละค่ะ เล็งดูว่าข้างไหนมันสูง ข้างไหนมันต่ำ ถ้าเราใช้ดอกจันดันเข้าไปข้างที่ต่ำ ดอกจันมันจะไม่แอ่นตัวออกมา แต่ถ้าเราใช้ด้านที่สูงที่สุดของดอกไม้ปลายกลีบดอกไม้เนี่ย ดอกจันจะแอ่นตัวสวยนะคะ แอ่นตัวสวย เราก็ใช้กาวแปะอย่างนี้นะคะ แล้วก็พันด้วยกระดาษย่นสีดำ กระดาษย่นสีดำอย่างนี้นะคะ พันถ้าเราจะให้มันแน่นขึ้นเราก็ทากาวไปด้วยค่ะ ทากาวตรงก้านธูปเนี่ยนะคะ แล้วก็พันให้ใช้มือนี่ดันลงมาเป็นตัวภาพเฉียงๆนะคะ กระดาษนี่เฉียงลงมา พันให้สุดปลายไม้เลยนะคะ สุดปลายไม้ แล้วเราก็เตรียมธูปที่เราตัดมาเนี่ย ประมาณนิ้วครึ่ง หรือว่าอาจจะนิ้วหนึ่งก็ได้ค่ะ ถ้าประหยัดหน่อยก็ใช้นิ้วหนึ่ง ให้นำก้านธูปเนี่ยพับเข้าไปก่อน อย่าใช้พร้อมกันนะคะ เพราะว่าเทียนมันลื่นค่ะ เทียนลื่นจะจับยากหน่อย และทีนี้เมื่อพันเสร็จแล้วเราก็ทากาวสักนิดนึงนะคะ ทากาวสักนิดนึง แล้วก็เทียนนี่จะอยู่ฝั่งขวามือค่ะ ฝั่งขวามือ แล้วก็พันเข้าไปนะคะ พันเข้าไปลักษณะนี้ พยายามกดทับกระดาษย่นให้มันแน่นๆ มันจะได้ไม่หลุดนะคะ ทากาวไปด้วยค่ะ ทากาวไปด้วย แล้วใช้กรรไกรเนี่ยค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ ใช้กรรไกรหนีบตรงปลาย แล้วก็ทากาวเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง อันนี้คือดอกจันที่สำเร็จรูปแล้วนะคะ นี่ค่ะ